เธอก็เป็นแค่คนที่ไม่ได้สวยอะไรฉันก็เป็นแค่คนที่ไม่ได้หล่อมากมายเธอเองก็ผ่าน
ผู้ชายมาเยอะ
ฉันเองก็ผ่านผู้หญิงมาเยอะ
นี่
ผู้ชายที่
ต้องให้มันร้องเลย
สักทีถ้ายาเขาดีหูนี้คงหายคัน
อย่า
แม่จ้าหายาให้หนูหน่อย ไม่งั้นต้องคอยขัดอย่างเงี้ย
ขัดยังไง
ตอนเด็กๆไม่เห็นกันสักที
ขัดยังไงขัดยังไง
พอเริ่มเป็นสาวได้แค่สองสามปี
ขัดยังไง
ก็เริ่มมีอาการคัน คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันที่คันอยู่ข้างในคนหูที่ไรละคนลุกทุกที หากใครรักษาให้หายได้จะเอาอะไรจะยกให้ ที่ปูนิบอีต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 ีเจ็บปูนิบอีตีอีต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 ีเธอมาอีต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 ีนะ สิ่งหาใจตายย้อนว่าปูนิบตี ปูนิบอีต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 ีเจ็บเลยมาอีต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 ีเจ็บมาอีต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 ีนะสิ่งหาใจตายย้อนว่าปูนิบตี ใจแล้วผู้บ่าว แคปชั่นของคนของคนของคนละอ่านมาได้ปา เมาเหล่าแล้วเราเงียบเงียบเอาใต้แล้วกระเรางับงับแม่ตาก่อนแหละคือใส่แทนสนใจคือเธอที่เขาว่า ไฟแสงสีเปลี่ยนผีให้เป็นคน พวกเขาแก๊งนางฟ้า มือที่นา ติดพามวนเดาละหาอยู่จนทวนบอกเป็นการรบกวนทุกเจ้าดอกน้องบอกเป็นการรบกวนทุกเจ้า ดอกน้องพวกเขาเดินเข้าหัวใจ เป็นเอกลักษณ์ของแก๊งนางฟ้า ถ้าคงอย่างรู้เขาตั้งแต่นานเดี๋ยวเบิ่งทาคือแล่ดำคักแน่เดี๋ยวเบิ่งคอเบิ่งทาคือแล่ดำคักแน่
อยากร่วมชีวิตกับนาง
คุณจ้าก่อนคุณจ้าเอาคุณจ้าเฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงคุณจ้าอยากได้คุณจ้า อยากได้คุณจ้า
รอจังหวะมันดิรอจังหวะมัน
ยังยังยังไม่
อยากจะผู้สร้างศพในห้างคือสาวตากบคือหนึ่งในล้านแล้ว จากตาถึงมีราคีผ่านมาบ่เป็นปัญหา
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
ไปแล้ว นี่แกคุณ
ขอบคุณโอ้สาวแม่ห้างนางดา
ข้าเดียว
มีเด้อสมประการ
จิตใจ จิตใจจ้าจ้า จ้า จ้า จ้าจ้าจ้า จ้า จ้า จ้า
เดิน เดินลูกพี่เดินเดินลูกพี่เออ เดินลูกพี่เดินเดินลูกพี่
ไปค่ะ
เว้นระยะเลยเว้นระยะ
เว้นระยะหนึ่งเมตรระยะหนึ่งเมตรนะ
ที่มาเจ้าหลบอยู่ไหนที่จากขาใจที่ผาหมออีแดงที่จากขาใจที่ผาหมออีแดง เรานัด วันนั้นว่าจะมารอ ลืมแล้วบ่
ห้าสองสามสามพี่
แกงหลอกให้พี่มารอแกงหลอกให้พี่มารอ
เห็นหน้าน้องพี่ยังที่ลองบอกน้องรู้ไหม ที่ผมสงสัยที่ได้เห็นหน้าผม ความสุขมันดีแค่ผมแฮปปี้แบบยิ้มตาปีแบบนี้มันร้อยโอเค
ยอมให้กอดเรื่อยมา ช่วยเคารพกัน ในการเป็นภรรยา ด้วยการรักษา ฮักเดียวให้น้องแน่ น้องสาวเป็นโสด ทะเบียนสมรส บ่มีบ่แค่ เพียงแค่สองเฮาเป็นคู่ฮักแท้ เพียงอายดูแล อย่าให้มีน้ำตา เข้าใจบอก เข้าใจบอก ดังแก่ข้างแน่ บ่ทัน งานแต่งเป็นมันใจน้องวันเมื่อเปลี่ยนพอสอ พอหน้าผู้ใด ก็ถามไทยไก่วันแล้วบ่ ขึ้นหาคำตอบบ่พอได้แต่รอให้มาลวงทาง เพื่อนมันที่
เมาแล้วละกระเดาแงบแงบเอาผู้ใส่ละกระเดางับงับนางฟ้าละคือแหล่ปื้อปื้อได้แท้ถึกแสงซื่อๆคือเขาว่าละฮือ อันว่าไฟแสงสีเปลี่ยนผีให้เป็นคน พวกเฮา
เร็ว สตาร์แต่ภายในมันยากเย็นแต่ต่อมันโม รวยก็รักเออรวยก็รักเออ รวยก็รัก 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 เออ เอาว่าพี่พี่ต้องกี่กี่ปี